เอวเอวคนรักของคนรักของ
อ้าวเห็นท่าน้ำนี้เห็นว่ากระได
ค่ะ
โซ่เอลด้วยมือนี้
เว้ยเอามาผีซะของมันหก ลักท่าโลชั่นห้าวล่าสุด ท่าฮอตเอลอ่า คุณน่ะ สวยเนาะ ผู้สาว
พี่เอากุญแจรถหน่อยไหม
เอากูให้มึงแล้วใช่เหรอ
ขอท่าหน่อยค่ะ
โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว จากขาแตกๆได้ไล่เด้อพี่น้องนี่เด้อจากขาแตกๆได้ไล่
ตอนนี้ท่าเหมือนสด
เศร้าจ้า คุณใส่เอวลงเอวลอยมันเป็นสาวเป็นอย่างนอ
ซื้อสุดมาใหม่
เอากูแจฟอยไปใส่หนึ่งที่บ่เห็น มันอยู่นี่บ่
นี่เด้ จะเป็นอีหยัง
เออ
สาว หายังก็บ่เห็น นี่คือเจ้าของแบรนด์โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียวเป็นโลชั่นกันแดดนะจ๊ะพี่น้องโลชั่นกันแดดโลชั่นน้ำหอมเป็นทั้ง กันแดดเป็นทั้งน้ำหอมในหลอดเดียวผู้ใดใส่อยู่ รีวิวนะจ๊ะใครใช้อยู่รีวิวให้หน่อยนะคะโตเกียวครับ หลอดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ใส่แล้วคือขาวกระจ่างใสแล้วก็เนียนขึ้นแน่นอนนะคะบ่มบ่มเป็นขาวเฉพาะตอนที่ท่ามันจะช่วยปรับสภาพผิวแล้วก็น้ำตาลขาขาแตกตรงตรงเนี่ยขาพับเนี่ยก็คือจางลงบักคักเลยตอนนี้น้องก็กล้าโชว์มากขึ้นกล้าโชว์ขากล้าโชว์เอวเป็นสาวเด้พี่น้องอืม
เป็นสาวแล้วค่ะไปหาผู้บ่าวก่อน
ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะหลอดใหญ่สามเก้าเก้าหลอดเล็กเก้าสิบเก้าวันนี้ใครสั่งหลอดใหญ่สามเก้าเก้าแถมฟรีหลอดเล็กอีกสองหลอดทันทีเลยนะคะ ใครที่ใส่ยูรีวิวนะจ๊ะอ่านรีวิวก่อนซื้อได้เลยสำหรับคนที่อยากทดลองเอาหลอดเล็กไปทดลองก่อนก็ได้เก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะทุกคนหนึ่งแถมสองใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะจ๊ะ